ตีแรงๆเลยตีแรงๆให้ลูก เอาวะ เอาวะกัดไม่โดน สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับทริปของน้าแทนอีกแล้วนะครับแถวนครนายกวันนี้ก็ พาลูกชายมาตกด้วยนะครับวันนี้นี่น้องชอปเปอร์ เดี๋ยวนี้จะมาดูกันครับว่าจะมีแต้มมากน้อยแค่ไหนวันนี้เวลามีน้อยนะครับ พอดีมาเที่ยว นครนายกพอดีบ้านนครนายกแล้วก็ ทักหาแทนนะครับว่ามีทริปไหมก็พอดีมีทริปพอดี ก็ได้โอกาสพาลูกชายมาลองซ้อมมือหน่อย ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ วันนี้มีแต้มมากน้อยแค่ไหนนะครับไป ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับใกล้ได้เวลาละ นี่ก็ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็นเหมือนเดิมครับคัน84นะครับ8ฟุต6อันนี้ไว้ทำระยะของผม แล้วก็รอกเบอร์ 2005 สาย PE 0.8 นะครับ ช็อคปลายสาย15 ปอนด์วันนี้ลองเล่นปลายยางก่อน
โอ้เหลือเลย
ก็ลูกชายก็ลองกระดี
เอาพร้อมยังครับ
มาใกล้ได้เวลาละ เตรียมปล่อยตัว
เอาพร้อมลงไปเลยครับ
เอาใกล้ๆเลยเมื่อกี้ เห็นมีจิบ
มันหมานครับมันหมานครับ น้ำเบิร์ดเข้าไม่ทันนะแถวนี้ได้
ใช่เขา
เป็นใต้ลมเสียเลยวันนี้ โดนแล้วเหรอ รับแขกรับแขก
เมื่อวานก็ตีสอง
ทำไมครับ
กินเหล้าเลย
โอ้ยมาคุยกับผมผมเลิกเลยเห็นคนผมจะอ้วกเลยแน่นหน้าอกเลยเหมือนจะตายได้เลย ตั้งแต่ออกภาษากินไปสองครั้งโอ้โหไม่ไหว เหนื่อยเลย
แล้วบุหรี่อ่ะพี่
บุหรี่ก็ซื้อมาสองซองซองที่สองยังไม่หมดเลย กัดตัวเล็กเลย โน้นกัดเลย
เลิกได้แล้ว
ฝั่งโน้นหรือว่าอายุเยอะแล้วเป็นอย่างเงี้ยแน่นนี่แน่นตรงเนี้ย แน่นแบบ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโอ้โหจะไหวเปล่าวะเนี่ย ไม่บอกเลยใช่ไหม ตรงนี้มีคนอยู่ไหมไม่ใช่ตรงเนี้ย ไอ้บ่อยาวใช่ไหมขึ้นบ่อยาวใช่ไหม
ครับขึ้นบ่อยาว
โอ้บอกว่าเอาไว้พี่จัดงานแข่งเอาไว้ น้ำลดเยอะนะ
ปลาไม่พองานแข่งหรอก
จัดจริงนะบ่อเนี่ยบ่อตะบูนได้ไหมมีไหม
บ่อตะบูนผมโทรไปหาเขาสองรอบไม่รับสายเลยไม่ได้เข้า
ไปดูตะบูนเลย บ่อตะบูนถ้าไม่ได้ตะบูนจะเอาบ่อที่ดอนยอย ก็ต้องประกาศภายในเดือนกลางเดือนเนี้ยภายในเดือนนี้ต้องประกาศ
ตีแรงๆเลยตีแรงๆให้ลูก เอา
ดูเนี่ยดูไม่เป็นตัวอย่างลูก
หลุดใช่ไหม
ปลาหลุดดู <laughs> ดูพ่อทำปลาหลุด เจ๊แถวนี้ก็ได้ไม่ต้องไปไกลหรอก ชิดขอบไปนะครับ ฝั่งโน้นมันแคบ ปลามันหนาสู้ฝั่งนี้ไม่ได้
แกะยากก่อน ตีไปไกลเลยลูก
อะไรตัวอะไร
ตัวป้าดีๆตัวอะไร
โอ้คันทำไมมันไม่กระดิกเลยตัวเล็กเลย
มันกระดิกไปแล้ว โดนปลานิลหรือปลาช่อน
ปลาช่อนดิหัวลอย
ต้องกระดกไม่กระดกไม่กัดเลยเอากระดิกกระดก รอดไป ทำบุญทำบุญ
กดออโต้
แต่บ่อที่ผมไปปลาเยอะนั่นนะบ่อนั้นน่ะ
บ่อไหน
ที่ไป
ลงกันเหรอ
ที่ไปกับน้าตั้มอ่ะ แต่มันหญ้ามันเยอะไง
ก็นี่ไงอยู่ตรงข้ามเราเลย
บ่อฝั่งข้าม
เอ้าเหรอ
ตรงข้ามเราเลย อยู่ตรงข้ามเราเลย โอ้ย ติดเลย
ปลาเยอะอยู่ในหญ้าก็เยอะ
เดี๋ยวให้รอให้น้ำแบบลงเยอะ
<laughs> น้ำก็ลึก
น้ำลึกมันน้ำวันนั้นฝนตกน้ำไหลออกจากบ่อเลยนะ
ใช่โอ้โหก็น้ำขนาดนะมันต้องออกไปมั่งอ่ะนี่ขนาดคิด
ไม่ครับบ่อนั้นไม่ออก
เหรอ
น้ำไหลเข้าที่ผมกล้าเปิดว่าตอนผมมาดูน้ำไหลออกปลามันวิ่งเข้าไง
อ๋อ
ปลามาจากบ่ออื่นเข้าบ่อนั้น เป็นบ่อหนองไม่ออกแล้วตอนนี้หมดหน้าสภาพไม่ออกแล้วหมดฝนหมดแล้วเนี่ยปลาช่อนนั่นไงปลาช่อนป๊อป เต็มริมขอบ
บินเลยเหรอ บินเลยเหรอ บินให้อยากบินก็บินให้ <laughs>
บินนี่ได้ตัวไหมครับ
ฮะ
อ๋อได้ตัวอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวหาขวดใส่ยังไม่มีขวดเลย
บอสไม่มาบอสทำงานอ่ะ
มาแล้วครับแต้มแรก ว่าตีตรงๆเนี่ยตีข้อมหัวเงี้ย
ไอ้ไม้เนี่ยพอแล้วก็ดีตัวเนี้ยถ้าไม้นี้จะติดเสียแล้ว ไอ้เชียไม่วัดเลย ไม่ได้วัดด้วยซ้ำ ก็ปล่อย
กอช้าลูกค่อยๆกอช้า เปอร์อย่าเพิ่งวัดเปอร์อยู่เฉยๆก่อนลูก ปลากัดของพ่ออยู่ นั่นโดนเลยปึ๊บ แป๊บนึงนะ เอ้าเฮียกุ้งเต็มปากเลย นี่นะครับ หนึ่งหัวจิกทากุระกับปลายางกัดจับปลายางหายไปแล้ว แม่งกุ้งคาปากกูเลย กูนึกกูใช้เหยื่อสดนู้น <laughs> นึกว่าเฮ้ยครับนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ครับนะลูกพ่อปลดให้ สัตว์โดน ว่าจะโดน ว่าจะได้แต่ละตัวโอ้โหกัด เห็นไหมกัดหาง กัดไม่ค่อยอยู่ อาหารต่อครับ ข้างๆเขาใส่สีเขียวก็ลองเปลี่ยนสีเขียวดูนะ อ้าว ทำไมไม่มีวิดีโออ่ะก็เลื่อนดิไม่ทันแล้วขึ้นบกแล้ว เดี๋ยว ไม่ทันละ <laughs> เราตัวใหม่ ถ่ายรูปให้หน่อย เฮ้ยยัง
กระโดดเป็นปลาโลมาเลย
เฮ้ย ใช่เหรอ ตัวนี้น่าจะไม่รอดนะ กินลึกนะ ปลาโลมาเลยเหรอเปอร์ เกินไป อะไรวะ ไม่ใช่วะ ไม่ใช่แต่ไม่ฟองขึ้น ตามไปดู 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 น่าจะจับทางได้แล้วนะ อุ้ยบินอีกแล้วจ้าตัวเล็กนะเลยบินได้
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่บินไม่ไหว <laughs> โอเคพอดูตัวนี้มันกินนะเห็นไหม มุมปากเลยอ่ะกัดเบามากกัดมุมปากเลยเนี่ย
ของหนูเริ่มเงียบ หนูเริ่มเงียบ
มันกัดสีเขียวเปอร์ใช้สีเขียวไม่เห็นไม่กินของเปอร์เลยวะ เนี่ยที่พ่อให้ใช้ของหนูเนี่ย
ไม่เชื่อว่าไง ไม่ใช่กระดี่เหรอ
ก็ดียางไง มันใช้พอเอาของเปอร์มาเนี่ยได้ตั้ง3ตัว4ตัวละ มันเก็บสีเขียว กัดสีเขียว
เอ้าเข้าไลฟ์ตอนไหน
อาหารต่อครับ ต้องรอแบบตึ๊บแล้วมันแน่นวัด งั้นไม่อยู่ ก็เบาๆยก กับสเต็ปนี้นะ ที่เปอร์หยิบแว่นให้พ่อหน่อย แว่น ใส่รองเท้าลูกไม่ร้อนเนาะ ไปมานั่ง มันตึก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 นะแต่ถ้าวัดก็ไม่อยู่หรอก นั่นก็โดนปลาน่ะแต่ฟองมันขึ้นโอ้โห ต้องแน่นๆนะตึบแน่นๆแล้ว ตึงๆแล้วถึงจะสับอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงแล้วนะครับประมาณ 10 โมง ได้ไป 6 ตัวละ ก็วันนี้โปรแกรมก็จะออกกลับประมาณ 11 โมงนะเราลองมาดูกันไม่ไหวแล้วนี่แดดร้อนมาก 11 โมงก็จะกลับแล้วเดี๋ยวดูจะได้อีกชั่วโมงนึงเนี่ยจะได้อีกสัก 2 แต้มไหมตั้งเป้าไว้อีก2 แต้มพอจะได้เปล่าไม่รู้ ทีนี้เริ่มจับทางถูกแล้วมันกัดโจ๊กเกอร์เขียวนะไล่มาตั้งนานโอ้ ก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปเราไปลุยกันต่อครับไป ลุย แต่นี่ลูกชายไม่ไหวแล้วร้อนนะฮะร้อนเขาก็บอกขอนั่งพักก่อน วันนี้ลูกชายยังทำแต้มไม่ได้เลย กะว่าจะให้สักตัวหนึ่งก่อนกลับ ไปเราไปชมลุยกันต่อครับ เหมือนกัดนะกัดไม่โดนนะฟองขึ้นเลยนะ ดูแล้วมีหญ้าก็อาจจะเป็นหญ้านะ ตึกเดี๋ยวเบาอะถ้ามีฟองอะใช่ไหมตรงเนี้ย ไม่ใช่ ไม่มีหญ้าไว้ ตามนะตามดูดิ จะเอาไหม เอาจริงเว้ย ทีแรกกัดไม่โดน พี่แรกกัดไม่โดนนะตัวนี้ตามตื้อไป เอาจนได้ <laughs> เหมือนกัดไม่โดนนะเมื่อกี้นะ ตามไปดูดิ เอาวะ เอาวะกัดไม่โดนตามมาซ้ำ พอดีที่อยากได้ตัวสุดท้ายก่อนกลับ ได้ละ สำเร็จ ไปก็ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะครับก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว กลับไปบ้านนครนายกนะโอ้ แดดร้อนมากวันนี้ปลาก็กินยากแถวนี้พอจับทางได้ตอนหลังนี่แหละได้กินจ็อกเกอร์เขียวค่อยๆยก ผลประกอบการวันนี้ก็ไปดูครับ น้องชัปเปอร์เอามาให้ดู วันนี้น้องชัปเปอร์ไม่ได้ตัวนะครับ นี่มาเนาะ ฮึบ นับได้กี่ตัว น่าจะประมาณ8ตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
เอาขวดออก
ขวดไม่ต้องออกหรอกนับไปเลย น่าจะ8ตัว
แปด
โอเคก็ยังไงก็ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเราทริปหน้าถ้าไปงานกระพงนะครับวันนี้เปลี่ยนเป็นงานกระพงบ้างอาทิตย์หน้าแล้วเราไปรอชมกันทริปต่อไปนะจะได้มีแต้มอะไรกับเขาไหมกระพงก็ไม่ค่อยได้ตกนะครับนานๆตกที นี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใส่ถัง